นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe
สถานการณ์วันนี้เท่าที่ผมทราบจากแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจนะครับ คดีที่ทนายตั้ม ถูกพี่อ้อยแจ้งความไว้ที่กองปราบกองบังคับการปราบปราม3ซึ่งดูแลภาคอีสานเนี่ย มีรายงานข่าวที่ผมได้ทราบมาก็คือว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับพี่อ้อยก็อยู่ที่ ปากช่องก็คือบ้านเกิดเมืองนอนเขาเขาเป็นคนโคราช กลับจากต่างประเทศมาก็กลับบ้านเขาแล้วก็น่าจะมีการเข้าไปพบพนักงานสอบสวนอาจจะวันนี้ นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มานะคดีคดีความหรือข้อหาที่ทนายตั้มอาจจะโดนนะครับเท่าที่ผมทราบนะครับ จริงเท็จยังไงผมไม่ทราบว่าก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือว่า ข้อหาที่ น่าจะโดนก็คือ1ฉ้อโกง นะครับหลอกลวงให้ ร่วมลงทุนอะไรทำนองนี้แหละตามที่เป็นข่าวเนี่ยข้อหาแรก นะครับนะข้อหาที่2ก็อาจจะเป็นเรื่องของการมีเจตนาหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า นะมาตราน่าจะเป็นมาตรา37ประมวลรัษฎากรหรือไงเดี๋ยวผมขออนุญาตหาหน่อยนะ หลบเลี่ยงภาษีมาตรา37นะครับเดี๋ยวผมหาให้นะครับนะครับอาจจะโดนข้อหาเกี่ยวกับอาจจะโดนนะอาจจะนะครับอาจจะนะ โดนหรือไม่โดนไม่รู้แต่ว่าข่าวลือทำนองว่าอาจจะโดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการหลบเลี่ยงภาษีซึ่งมีโทษจำคุก7 ปี นะ เนี่ยประมวลรัษฎากรใครอยากดู นะครับในกรณีที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ โหนกระแสหนุ่มกรรชัยแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณดนัย นะครับสองรายการนี้เขาก็จะอาจจะนำมาประกอบอาจจะโดน ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการหลบเลี่ยงภาษี นะครับนะครับเนี่ยนะสองเนี่ยนะหรือ นะครับที่ผมทราบมานะน่าจะประมาณนี้นะครับอาจจะโดนแจ้ง นะครับสองข้อหาหนักนอกนั้นก็อาจจะโดน ตรวจสอบภาษีย้อนหลัง นะครับนะตรวจสอบทนายตั้มตรวจสอบภาษีย้อนหลังเท่าที่ผมทราบมา ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นความผิดก็อาจจะโดนภาษีย้อนหลัง นะก็ต้องจ่ายภาษีจ่ายเบี้ยปรับจ่ายเงินเพิ่มจ่าย3อย่าง นะครับนะเท่าที่ทราบนะ แล้วก็นั้นอาจจะเป็นข้อหาที่เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกอะไรวะ งบการเงิน งบดุลต่างๆเป็นเท็จอะไรหรือไม่อย่างไรนะข้อหาพวกนี้อาจจะตามมานะครับอาจจะตามมานะครับแล้วก็นอกนั้น จะมีฟอกเงินหรือไม่อย่างไรนี่ก็เขากำลังพิจารณาอยู่ก็ประมาณนี้แหละครับ นะแต่ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเพื่อทราบนะครับทนายตั้มเนี่ยเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหา นะครับเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับว่ากระทำความผิดแต่เพราะนั้นตอนนี้ก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เขาก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะชี้แจงอะไรต่างๆนะส่วนจะชี้แจงได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะถ้าพยานหลักฐานมันไม่ดีสู้ไม่ได้ก็แพ้คดีอาจจะติดคุกไป นะครับนะ ลบชื่อจากการเป็นทนายความเพราะว่าถ้าข้อหาเรื่องฉ้อโกงลูกความเนี่ยโดนลบชื่อนะ เป็นทนายความไม่ได้นะครับโดนลบชื่อเลยถ้าสมมุติว่า นะลบชื่อนะภาษา ของทนายคือโดนลบชื่อออกจากการ นะก็เป็นทนายไม่ได้แล้ว นะครับถ้าโดนลบชื่อเลยถ้าจะมีลักษณะการฉ้อโกงลูกความนะ ในผมให้ความรู้เลยเรื่องใหญ่นะเรื่องการฉ้อโกงลูกความเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องการพูดการจาธรรมดาเล็กน้อยไม่มีอะไรนะครับการฉ้อโกงการตบัดสินลูกความ นะครับเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นก็ เป็นทนายไม่ได้นะครับ แต่ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้เป็นอะไรได้เยอะแยะหลายคนที่โดนลบชื่อเช่น ทนายถุงขนมจำได้ไหม นะครับทนายถุงขนมที่เป็นคนสนิทของคุณทักษิณชินวัตร อันนั้นก็โดนลบชื่อก็เป็นทนายความได้เป็นที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้ แต่ว่าความในศาลไม่ได้อย่างเดียวนอกนั้นได้หมดเหมือนเดิมเพราะความรู้มันติดตัวมานะครับ นะแต่ถ้าเกิดเขาชี้แจงได้มันก็จบไป นะครับนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้น่าจะมีความคืบหน้า อาจจะมีการออกหมายเรียกอาจจะมีการออกหมายจับทนายตั้มหรือไม่ก็ติดตามดูผมถ้าที่ผมทราบมานะแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยตำรวจเนี่ยน่าจะประมาณนี้ ผมไม่ได้ข่าวจากตำรวจได้จากแหล่งข่าวที่เขาใกล้ชิดเป็นเรียกอะไรสายข่าวอาชญากรรมที่ใกล้ชิดตำรวจที่มีความแม่นยำสูงวันนี้มีความคืบหน้าแน่นอน อาจจะมีการไปออกหมายเรียกหรือหมายจับอะไรต่างๆนะ ประมาณนี้ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทนายตั้มจะเป็นคนทำผิดนะเป็นบุคคลซึ่งเป็นผู้ต้องหาถูกกล่าวหา ก็ติดตามกันต่อไปและผมเชื่อ 100% ว่าทนายตั้มต้องเข้ามอบตัว 100% นะ เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นทนายความ นะครับแล้วก็มีรู้กฎหมายไปอย่างดีผมเชื่อว่าเขาเตรียมเข้ามอบตัวนะครับนะมันคงไม่หลบหนีไปไหน นะคงไม่หลบหนีไปไหนไม่มีทาง ไม่ต้องไปเดาว่าเขาจะหลบหนีอะไรต่างๆนะครับก็จะเข้ามอบตัวนะครับและคดีนี้ถ้าสมมุติมีเฉพาะฉ้อโกงเนี่ยเป็นคดีความยอมความได้ยอมความได้ก็จบ นะยอมความในถ้าทำให้ผู้เสียหายพอใจก็จบ นะครับนะครับหรือว่าผ่อนชำระ หรือว่าตกลงกันได้ทำความเข้าใจก็ถอนคำร้องทุกข์ก็จบ นะครับแต่ถ้าเกิดผู้เสียหายไม่ยินยอม คดีก็เดินหน้าต่อไปก็ว่ากันต่อไปมันยังมีหลายขั้นตอนหลายกระบวนการกว่าที่จะพิสูจน์ว่าทนายตั้ม ทำผิดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญและตามวิอาญา นะครับก็ดูกันต่อไป ใครทำผิดก็ต้องรับโทษครับ นะครับแล้วก็ฝากนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทนายความดังทุกคน8คนเนี่ย ซึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อบุคคลอื่น นะครับทุกคนไม่มีใครเห็นด้วยอะไรกับ การกระทำ ของทนายตั้มนะครับไม่มีใครเห็นด้วยนะครับและไม่มีใครมีส่วนร่วมและไม่มีใครเข้าข้างนะ ดูจากการโพสต์ข้อความดูจากการจัดรายการผมไม่ได้เข้าข้างทนายตั้ม นะครับไม่ นะครับไม่ได้เข้าข้างนะครับก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบเขาเอง นะครับนะถ้าเขาทำผิดเขาก็ต้องรับโทษรับกรรมไปไม่มีใครเข้าข้าง นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบและ FC ทราบว่าไม่มีใครเข้าข้างทนายตั้มหรอก นะครับ นะเขาต้องรับผิดชอบเขาเอง นะถ้าเขาทำผิดก็ติดคุกนะ ลบชื่อจากการเป็นทนายความก็แค่นั้นแหละ นะแค่นั้นเองครับไม่มีใครไปอะไรต่างๆแล้วตอนหลังก็มีคนไปโยง นะทนายดังเรียกเงินอะไรต่างๆนะครับใครเรียกเงินใครทำผิดก็รับผิดชอบไปถามว่าทนายดัง8คนมีประโยชน์ ต่อการเรียกร้องความเป็นธรรมมีครับคดีถ้ามันเป็นดังมันดังขึ้นมามีแสงมีอะไรต่างเนี่ยมันก็ทำให้คดีมันเร็วขึ้น ความดังก็มีประโยชน์เช่นคดีแตงโมเงี้ยนะความดังก็มีประโยชน์คดีก็ดังคดีแอมไซยาไนด์เงี้ยเนี่ยซึ่งผมเป็นทนายความผู้เสียหาย นะครับคดี อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเสียต้นอย่างเงี้ยจำได้ไหม เคยไปร้องเรียนไปแจ้งความไปขอร้องหน่วยงานต่างๆไม่มีใครช่วยมาหาพี่เด นะพอเป็นข่าวก็ ทำให้จับคนร้ายได้ว่ามีภรรยาถูกกล่าวหาว่า นะจ้างวานฆ่าเสียต้นซึ่งปัจจุบันนี้ก็ส่งฟ้องแล้วขึ้นศาลวันที่2 ธันวาคมนะครับ เข้าใจนะ เนี่ยนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นทนายดังก็มีประโยชน์ต่อสังคม นะครับนะแต่ก็อย่าใช้ความดังไปตบทรัพย์เรียกเงินจากคนอื่น นะครับอย่างพี่เดเนี่ยเวลาไลฟ์สดพูดถึงเลยหนึ่งไม่ตั้งมูลนิธิหากิน ไม่ตั้งมูลนิธิหากินพี่เดนะไม่รับบริจาค นะครับไม่รับบริจาคสามไม่รับเงินสดไม่รับอะไรรับแต่ไวน์นะผมพูดทุกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ต้องมาติดต่อผม ไม่รับจ้างแถลงข่าวทีละ 200,000 300,000 ไม่รับเงินค่าจ้างพาคนไปออกรายการโหนกระแส นะครับไม่เอา ผมคุยกับหนุ่มกรรชัยนะผมไม่มีนะครับเก็บเงินมา 300,000 พาไปออกรายการโหนกระแส อะไรต่างๆไม่มีนะโหนกระแสก็เสียหายไปด้วย นะวันก่อนคุยกับหนุ่มกรรชัยตอนที่ผม มาจีนมาแรกหนุ่มกรรชัยโทรมาเขาบอกว่าพี่เดชช่วยบอกพี่น้องสื่อมวลชนนะรายการโหนกระแส ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับทนายดังๆหรือทนายที่นั่งอยู่ในรายการทนายพวกนั้นไม่ใช่ทนายโหนกระแสนะอย่าเอาชื่อไปใช้ หนุ่มกรรชัยฝากมานะครับเพราะฉะนั้นทนายความที่ไปนั่งในรายการโหนกระแสทุกคน ไม่ใช่ทีมงานของ โหนกระแสนะ และไม่ควรที่จะ เอาชื่อรายการโหนกระแสไปหากิน แล้วก็ทนายความทุกคนที่ไปออกรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยฝากมาบอกว่าอย่าอ้างชื่อ ไปหากินหาประโยชน์ นะไม่ใช่ว่าเชิญไปเป็นแขกรับเชิญเสร็จแล้ว <coughs> บอกเป็นทนายโหนกระแสอย่างผมนี่ไม่มีไม่ใช่ทนายโหนกระแสหรอก ผมทนายสายเมาอย่างเดียว นะครับไม่มีการอ้างชื่อรายการโหนกระแส แล้วบางคนก็ ใช้รายการโหนกระแสเป็นที่เรียกเงินเรียกทองครั้งละ 300,000 400,000 ซึ่งผมไม่มี ไม่เคยมีเรื่องคนมาแถลงข่าวใหญ่โตอะไรต่างไม่มีคิดเงินคนดังๆเยอะแยะ นะครับหลายๆคนมานะครับถามได้เลย <laughs> ไม่มีนะครับ นะเพราะเราไม่รับจ้างแถลงข่าว นะครับและนิสัยผมนะอันไหนผมช่วยก็ช่วยอันไหนรับจ้างก็รับจ้างชัดเจนเพราะฉะนั้นคนที่จะมาหาผมเนี่ยมี2อย่างคือ1นะให้ช่วยถ้าผมช่วยได้ผมก็ช่วย นะครับนะแล้วก็ถ้าไหนผมจะรับจ้างก็รับจ้างเพราะอาชีพผมก็คืออะไรหนึ่งเป็นทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นอาจารย์ผู้บรรยายวิชากฎหมายเทคนิคการทวงหนี้ นะครับแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างที่กำลังทำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับให้ความรู้กับประชาชน เนี่ยที่เนี่ยให้ความรู้ทางด้านกฎหมายให้ข้อคิดเตือนภัยนะเตือนภัยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับนะก็ทนายความทุกคนก็ ต่างคนต่างมีบทบาทโดยเฉพาะทนายดังๆมีส่วนครับ ทำให้คดีความต่างๆมันมีสีสันถ้าไม่มีทนายความดังไม่มีอินฟลูเอนเซอร์อย่างของผมเรียกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคดีต่างๆก็ไม่คืบหน้า นะครับส่วนใครจะไปตบทรัพย์เรียกตังค์ก็รับกรรมกันเองถ้าเป็นจริงนะเราก็ไม่รู้ ก็ต้องไปถามทนายตั้มให้เขาชี้แจงผมคงไม่ไปพูดเรื่องของเขา นะเขาทำผิดก็ติดคุกไม่มีใครแล้วครับเราไปเข้าข้างเขาหรอกสถานการณ์แบบนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องนึง อันนี้เป็นเรื่องที่เรียกตบทรัพย์5 ล้าน 7 ล้านนะอีกเรื่องของพี่อ้อยที่ไปแจ้งความทนายตั้มเรื่องฉ้อโกงก็ว่ากันไปมี2คดีนี่แหละครับแรงเลยครับแซง theicon เลยนะครับเอาจบไปแล้วเรื่องทนายตั้ม2คดีที่ถูกกล่าวหานะวันนี้คงมีความคืบหน้าส่วนอีกเรื่องนะครับเรื่องเกี่ยวกับ อะไรวะ